สำหรับเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับ ถ้าเกิดว่า ไฟต่ำไม่ติด ติดเฉพาะไฟสูงนะครับ สันนิษฐานได้เลยครับว่าหลอดขาดนั่นเองนะครับ แม้กระทั่งว่าเรามองว่าไส้มันไม่ขาดนะ แต่มันไม่ติด พอเราเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ หลอดไฟ หน้าของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนะมันใช้ด้วยกันได้หมด ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ Wave อะไรพวกนี้มันใช้หลอดรถยนต์นะ อันนี้ ถอดมาจากรถยนต์เลย นะครับ ให้ nameplate มันบอก ค่าที่มันใกล้เคียงของเดิมนะ สิบสอง หกสิบ ห้าสิบห้า นะก็เท่ากับยามาฮ่าฟินหลอดโรงงานเลยนะ นี่ หลอดโรงงานนะครับ สิบสอง หกสิบ ห้าสิบห้า นะครับ อันนี้คือ ถอดจากรถเลย นะ ยี่ห้อใด อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้า วัตต์น้อยก็จะไม่สว่างนั่นเองนะครับ อย่างเช่นหลอดนี้ สิบสอง สามสิบห้า สามสิบห้า ก็ไฟไม่แจ้งนั่นเอง ไม่สว่างนะ ของเดิม สิบสอง หกสิบ ห้าสิบห้า นะครับกำลังดี อย่าใส่ไฟเกินอย่างนี้ครับ เดี๋ยวสายไฟละลายนะครับ วิธีการถอดนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมถ่ายนะ มันจะมีน็อตอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว หกตัวนะครับ ถอดจากด้านบนนะครับ งัดด้านบน งัด ผมบอกได้เลยว่ายามาฮ่าทำไว้แน่นมาก ทำแน่นไว้กว่า เจ้าฮอนนะ ฮอนนี่ถอดน็อตไม่กี่ตัว เลื่อมาครั้งเดียว แล้วก็คลอนตลอดชีวิตเลย แต่เจ้าตัวเนี้ย ก็รื้อมาหลายรอบแล้วยังไม่คลอนนะ เพราะว่ากิ๊บล็อกมันเยอะมากนะครับ นะ ตัวล็อกมันเยอะมาก บอกเลยว่าถอดผิดวิธีมีหัก ต้องงัดจากด้านบนก่อนนะครับ งัดจากด้านบน พอด้านบนอ้านะครับ ค่อยผลักไปข้างหน้า แล้วก็ใช้มือนะครับ ดันตัวนี้ ปุ๊บเข้าไป ผมก็ลืมถ่ายไว้ โอเค เดี๋ยวประกอบกับเดี๋ยวถ่ายให้ดู สำหรับหลอดพวกนี้นะครับ ไม่เหมาะที่จะไปจับตัวหลอดมันนะครับ ถ้าจะจับให้จับตรงปลายดำๆนั่นเองนะครับ เขาจะไม่ไม่เหมาะให้เราไปจับ นะ มันยังไงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาไม่ให้จับเขาว่างั้น วิธีใส่ก็ เหมือนรถยนต์เลย เดี๋ยวนี้มันทำไว้ง่ายมากนะ เหมือนรถยนต์นะ ก็ขั้วหลอดนี่ก็ใส่ไว้นี้ แล้วก็ไว้บนตามที่เขาว่าก็ได้อ่ะ มาแล้ว นะครับ ช่วงนี้ก็ฝากเก็บความรู้ไว้หน่อย ถ้ามันมีชิ้นงานแตก ชิ้นงานแตกร้าว ขยับได้แบบนี้นะ ถ้าเรามี ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยนะครับ ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยแบบผงๆนั่นแหละ นะครับ ก็สามารถแปะได้เลย ขี้เลื่อยนะครับ กับกาวร้อนเนี่ยบอกเลยว่า ฟู เนี่ยแป๊บเดียวควันขึ้น ถ้าควันขึ้นแบบนี้อยู่แน่นอนนะครับที่ใส่ก็ง่ายๆนะครับใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ เรียงสายไฟดีๆนะครับจะมีล็อกของมันนะครับก็จับยัดเลยครับ เนี่ย เนี่ย เข้าแล้วครับข้างล่าง อ่าฝั่งนี้ก็เข้าแล้ว จัดเลยครับปั๊บ เรียบย้อยนะครับ เวลาถอดก็ ขันน็อตตัวนี้ครับสองข้างแล้วก็งัดด้านบนนะครับ ก็ล่วงเลยนะครับ ง่ายๆนี่ก็ขันน็อตเป็นอันจบนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเจ้ายามาฮ่าฟินนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย เท่านี้ก็ติดเหมือนเดิมแล้วครับ นะ เพราะรถพวกนี้ครับมันไฟติดตลอดเวลาเวลาเราขับนะครับเวลาขับนานๆก็เกิดความร้อนนะครับ ทำให้หลอดขาดนั่นเองนะครับ นะ